ตอนแรกก็คงน่าจะยังไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง และปากบอกพอไปถึงที่โรงพักเฮ้ย ไม่รู้จักไอ้อ้วนที่ปาเลยลูกผมโดน ผมไม่รู้จักไอ้อ้วนที่ปานู่นนั่นเลยแต่ในรูปเขาแคปกันมาหลักฐานมาเต็มเลย เขาแคปหลักฐานมาเต็มเลยว่าพี่รู้จักกัน สรุปเรื่องไปลอยกระทงด้วยกันไอ้อ้วนเนี่ยไม่ได้ลง ไอ้อ้วนเนี่ยกะว่าจะจุดประทัดแกล้งเพื่อนก็เลยลงจุดตรงนั้นแม่งเลย แต่เจอคนจริงแบบฉันเข้าไปหน่อยไงไม่ได้ว่าคนจริงแบบดูมั่นหรืออะไรนะคนที่กล้าพูดคนที่กล้าพูดอย่างฉันน่ะว่าจุดตรงนั้นทำไมเพราะคนอื่นเขาไม่กล้าพูดเพราะดูจากสารรูปแล้วไม่น่าใครกล้าพูดด้วยเลยเหม็นเปรี้ยว ไม่ได้บูลลี่นะแต่คือความจริง ฉันถามหน่อยไม่เห็นไปเดือดร้อนอะไรกันเลยอ่ะผู้ยงผู้ใหญ่อ่ะพอฉันพูดไปเดี๋ยวคนก็หาว่าหมั่นไส้ฉันอีก เพราะมันกลายเป็นที่ว่าไงรู้ปะ ไม่มีใครกระตือรือร้นอะไรเลยพูดกับโทรมาหาฉันแล้วหายไปไหนละจ๊ะ สมทรงเงียบเลย มันต้องเป็นเรื่องราวใหญ่ไข่เข่าโตและตำรวจมีผู้หญิงพูดอย่างนั้นได้ไงเธอไปย้อนดูไลฟ์สดแต่ละคนพูดจากับประชาชนแบบนี้หรอมันไม่ใช่ค่ะ พี่จะพูดจากับประชาชนแบบนี้ไม่ได้พี่รู้จักกันพอพี่เห็นหนูลงขึ้นแล้วเห็นคนดูไลฟ์สดคนเยอะพี่จะมาตั้งสติได้ยอมรับคำขอโทษหรอมันไม่ใช่ค่ะ มันไม่มีใครออกมาหรอกเพราะเขาจะมาคิดว่ามองเป็นเรื่องเล็กๆเขามองเป็นเรื่องเล็กเพราะอะไรไม่ใช่ลูกหลานตัวเองลองเป็นลูกหลานตัวเองนิดหน่อยก็ยอมกันไม่ได้นักเลงยุทธยาเป็น feel นี้ค่ะ มันไม่ใช่ลูกหลานตัวเองลองเป็นลูกหลานตัวเองดิมึงจะมานั่งทำอย่างนี้หรอไม่ใช่ มึงไฟก็สุดฤทธิ์ โถ ลองให้เป็นคนเนี่ยหาอะไรก็ไม่เจอจะเอาอะไรไปให้เขาหรอแล้วผิดชอบดวงตาเขาได้หรอรับผิดชอบก็ไม่ได้ และสถานที่นั้นต่อให้มันไม่มีใครเกิดหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็ไม่ควรไปจุดตรงนั้น ถ้ามันเกิดล่ะคืออะไรหรอจ๊ะ คำขอโทษหรอ และเนี่ยพอมันเกิดขึ้นเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพอฉันเนี่ยไปต่อต้านไปพูดอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงรับไม่ได้ทำไมถึงยอมปล่อยได้อ่ะแล้วจะบอกว่ากล้องวงจรไม่มีได้ยังไง ความปลอดภัยอยู่ไหนอ่ะแสดงกล้องวงจรไม่มีงบไปทำอะไรกันหมด สะพานปรีดีอ่ะกูเห็นทำมากี่ปีแล้ว ทำกูก่อนเข้าคุกจนกูออกมาจากคุกยังไม่เสร็จเลย กล้องวงจรไม่มีบอกสะพานมันทำพังตรงช่วงนั้นน่ะ ก็มันจะไม่พังได้ยังไงก็มึงกี่ปีมึงยังไม่เสร็จเลย เราเป็นลูกท่านหลานเธอสิพวกเธอเราเป็นลูกท่านหลานเธอแป๊บเดียวเธอเสร็จแล้ว แล้วความคืบหน้าไม่เอามาล่ะถามพยานสิเอากูไปสิ คือวันนี้คือคนส่งหลักฐานมาเยอะมากตอนนี้ต้องมีตำรวจดูที่นั่นที่ฝั่งนั้นต้องให้คำให้การกูจะเอาให้หมดเลย เดี๋ยวถ้าฉันเนี่ยจะยอมแบกหน้าฉันจะยอมแบกหน้าของผู้ใหญ่ใจโตมาช่วยฉันหน่อยครั้งหนึ่ง เธอฉันฟังนะใครเนี่ยใน 7,500 คนที่ดูอยู่อะต้องมีคนที่ผู้ใหญ่ใจโตหนูไม่ได้อะไรหนูไม่อยากจะมามั่นหนูไม่อยากจะอะไรนะหนูขอแค่แบบว่า ให้ความยุติธรรมมันมีอยู่จริงหน่อยอะ ทุกคนเข้าใจปะให้ความยุติธรรมมันมีอยู่จริงหน่อย กับสิ่งที่เขากระทำมันไม่ถูกต้องเนี่ยมันคือความที่ไม่ถูกต้อง มันต้องมีคนมาช่วยคือซึ่งเสียงหนูกับ FC พอมันแชร์ไปอ่ะพอมันไม่ดังมากอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นที่จับจ้อง เพราะตรงจุดนั้นเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันแป๊บๆเดี๋ยวก็ผ่านไปถ้าคนเดี๋ยวลืมแต่ถ้าสมมติมีคนเอามันเข้าคุกสักแป๊บหนึ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดูเตือนสมองมันได้อ่ะหรือให้คนที่ไปคุ้มกลาหัวมันต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คนที่คุ้มกลาหัวมันอ่ะต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่งให้เป็นเดือดเป็นร้อนแล้วแบบไม่มีใครกล้ายุ่งอ่ะเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นโดยที่ความชอบธรรม ถูกต้องว่าแม่ แล้วเนี่ยอีกไม่กี่อันเตรียมแล้วเตรียมเนี่ยก็เงียบเหมือนเดิม เดี๋ยวกูจะให้ดูคำให้การฟังนะสรุปนะถ้าสมมติว่าฉันเป็นยังไงก็คือฉันเป็นเหมือนกันเธอฟังฉันนะคำให้การมันออกมาว่ามันไม่ได้เล่นใช่ไหมไปตามตัวมาวันนี้ตำรวจเมื่อกี้โทรมาหาฉันตำรวจโทรมาหาฉันบอกว่าเขามาให้การแล้วว่า เขาตำรวจบอกว่าไม่สามารถวันนี้ตำรวจเขาไปลงพื้นที่แล้วเขาบอกว่าดูกล้องวงจรไม่ได้ เพราะว่ากล้องวงจรตรงนั้นไม่มี เขาพูดแบบนี้ เขาบอกกล้องวงจรตรงนั้นไม่มีเลยดูไม่ได้และก็เลยให้คำให้การไม่ได้ จากคนคนนั้น คนคนนั้นบอกเขาเล่นบ้างไม่เล่นบ้างแต่เล่นคือเล่นไฟสีไฟเย็น นี่นะ เส้นใหญ่จริงๆอ่ะเส้นใหญ่จริงๆอ่ะ เส้นโคตรใหญ่จริงๆอ่ะพี่ เส้นใหญ่จริงๆ จะร้องไห้ คือแบบมันรู้ทั้งรู้ว่ามันเหมือนในหนังตอนเนี้ยมันเหมือนในหนังที่แบบเรารู้หมดอ่ะแล้วทำอะไรไม่ได้อ่ะ เข้าใจป้ะมันแบบเธอฉันนะตัวฉันไม่อะไรหรอกคือแบบ มึงมันเป็นไปไม่ได้ก็วงจรไม่มีแล้วบอกเล่นไฟเย็นแล้วตำรวจเลยไม่ให้คำให้การ แต่คือยังโชคดีตรงที่ว่าอะไรรู้ปะ ก็มีคนที่อยู่แถวนั้นเขาแอบถ่ายคลิปตั้งแต่แรกอ่ะ มันยังโชคดีตรงที่ว่าเขาแอบถ่ายคลิปตั้งแต่แรก ยังโชคดี ที่มีพี่กับแฟนคนหนึ่งเขาถ่าย story แต่แรกแล้วมันจะอยู่ตั้งแต่จุดตั้งแต่ปัง เข้าใจปะ และฉันก็เลยถามว่าตำรวจทำไมให้คำให้การล่ะ ก็เลยโทรมาล่อถามฉันก่อนไงว่าฉันน่ะมีคลิปมีอะไรหรือเปล่าเขาโทรมาถามฉันเมื่อกี้นี้ ฉันก็เลยบอกว่ามี FC เนี่ยเขาถ่าย story ติดตั้งแต่แรกแล้วจ้าเขาส่งมา ไหนอะ อยู่ไหนกันจ๊ะ พวกแม่อยู่ไหนกันน่ะ ผู้กำกับจะโทรมาไม่โทร เกลียดกูอีกกูดูแฟนเฟียสกูโดนอีกหลังจากนี้กูโดนแน่นอนมึงเลยกูโดนแน่นอนสนั่น โดนเก็บด้วยเดี๋ยวดู เลิศปะล่ะ ถ้าคุณบอกว่าคุณตำรวจเอาเขาไปให้คำให้การที่โรงพักคุณไม่ให้คำให้การได้ไงบอกว่าเขาไม่มีอะไรจะพูด เธอไม่เห็นหรอตำรวจหญิงพูดจาก็ผิด ตำรวจหญิงพูดจาก็แรงกับประชาชนไม่เห็นโดนอะไรเลย นักข่าวไม่เห็นโดนอะไรเลย แม่ดูดิ ดูเอาละกันสุดท้ายเรื่องพวกนี้มันก็จะเงียบ แต่ฉันก็ไม่ยอมเด็ดขาด ฉันจะดูคำให้การของมันว่ายังไงบ้างแล้วฉันจะเอาหลักฐานสู้ฉันจะให้คำให้การจนกว่ามันจะให้คำให้การก่อน กับตำรวจว่ายังไงและฉันจะเอาคำให้การเนี่ยให้ทนายเนี่ยไปจัดการ ฉันขอให้ผู้ใหญ่ใจดีสักคนหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีที่แบบเส้นแข็งๆจริงๆเส้นหนาทั้งวันเลยจะให้หนูทำอะไรก็ได้หนูก็ยอม เชื่อว่า 7,300 คนดูที่ดูอยู่เนี่ยจะต้องมีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ที่เส้นหนาเส้นใหญ่เส้นโตจะต้องดูอยู่ จะต้องมีเส้นผู้ใหญ่ใจดีที่แบบเส้นใหญ่เส้นโต ช่วยหนูได้ หนูหลักฐานก็คือครบเหมือนกันขอบคุณ FC ทุกคนที่บอกมาบอกคุณบอกในคลิปไลฟ์สดว่าคุณไม่รู้จักกันแต่หลักฐานคุณอยู่ด้วยกันคือเพียบคุณตำรวจบอกว่าเขาเล่นไฟเย็นเขาไม่ได้เล่น แต่หลักฐานตอนที่จุดเขามีเพราะฉะนั้นรวบตึงไปให้หมดเลยหนูขอรอบนึงเถอะหนูขอช่วยหนูรอบนึงจะให้หนูทำอะไรบอกได้หมดเลยจะให้หนูงานรีวิวขายของโฆษณาอะไรก็ได้ขอคนใหญ่โตทักมาหาหนูเลยนะคะหนูจะยอมทุกอย่างหนูจะยอมทุกอย่างให้หนูไปเป็นทำอะไรหนูจะยอมหมดเลยทุกอย่างหนูขอแค่นี้เอาจากการหนูเรื่องนี้เรื่องเดียวหนูขอให้ท่านเอาความยุติธรรมให้ดูหน่อยและเรื่องนี้ท่านทำอ่ะคือ ในเมื่อคนที่อยู่ที่นั่นนายกที่นั่นไม่ทำอะไรเลยคนอยู่ที่นั่นไม่ทำอะไรเลยผู้กำกับไม่ทำอะไรเลยหนูขอให้ท่านช่วยหนูหน่อย ต้องมีหนึ่งคนที่ช่วยได้ แต่ที่เขาไม่มากระตือรือร้นอะไรกันเพราะอะไรรู้ไหม เขามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แค่คนจุดประทัด เขาก็มองว่ามันเป็นแค่เรื่องจุดประทัด และกระเทยทะเลาะกับผู้ชายอ้วนเขามองแค่นั้น แต่เขาไม่ได้มองว่านั่นคือสิ่งผิดกฎหมายที่เขาห้ามเล่นและมีคนเล่นและกำลังจุดไปที่วงที่มีผู้คนมากมายประชาชนยืนอยู่ และพอประชาชนก็ไม่โอเค กับสิ่งที่มันก่อการให้เกิดขึ้น พอมันจะเกิดไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่ามันทำไม่ต้องทำอะไรแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วค่อยมาแก้ปัญหา ลงพื้นที่มึงลงกันไปทำไม เหมือนช่วยคนน้ำท่วมอ่ะ ก่อนที่มันจะท่วมอ่ะมึงก็ทำให้มันไม่ท่วมได้อ่ะเข้าใจปะ แล้วดูข้อความที่มันทักมาหากูนะมันด่ากูแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะ มันด่ากูแบบนี้แบบนั้นนะ จริงๆแล้วเด็กอ่ะท่านจะบอกให้เลยนะไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเขาโดนเด็กโดนอะไรก็ไม่รู้ แต่ฉันนี่เด็กคลิป พอเสียงมันปั้งแล้วอะก็ไม่รู้เหมือนกันอันนั้น เข้าใจใช่ปะ แม่เข้าใจใช่ปะ ต้องรอให้เกิดปัญหาก่อนเหรอพอเกิดปัญหาลุงกันไปกันสนั่นโลกแต่ถ้าเรื่องเนี้ย พี่หนุ่มกันด้วย ฉันขอให้บุญกุศลทั้งหมด ฉันขอให้บุญกุศลที่ฉันทำมาทั้งหมด มีผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่หนุ่มกรรชัยแบบเอาเรื่องนี้ไปจัดการให้ฉันหน่อยเถอะ ฉันจะแบบ คือให้รู้ว่าเส้นสายมีอยู่จริงอะเข้าใจปะ แค่นั้นแหละเดี๋ยวฉันจัดการเองเดี๋ยวไปคุยที่โรงพักในเมื่อบอกว่าไม่มีการเล่นไม่เป็นไร เธอคิดดูกันง่ายๆนะตั้งแต่เมื่อคืนเธอไปย้อนดูไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อคืน เธอไปดูไลฟ์สดแต่เมื่อคืนจนวันนี้บอกไม่ได้เล่นเขาเตรียมการเป็นแพ็กเกจจิ้งไปแล้วค่ะ